อ๋ออยากจะมีลูกหมาจังเลย เอ๊ะแปลกจังนั่นใครกันอะ เอ๊ะไม่เห็นจะมีใครเลยนี่อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ยฮะอ๋อน่ารักจังเลย มามามาอยู่กับฉันนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะเรียกแกว่ามินนี่กันแล้วกันเนอะมานี่สิมินนี่มานั่งตรงนี้สิ อืมเธอสวยจังเลยเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปเธอนะเอายิ้มหน่อยสิมินนี่โอ้โห เธอนี่เป็นนางแบบชัดๆเลยนะเนี่ยอ้าวมองกล้องหน่อยจ้า ว้ายแย่แล้วสิโทรศัพท์ฉันหมดกันหมดกันแดงบงไปแล้วเนี่ยฉันช่วยเธอได้นะเจ้าของจ้าจ๋ามินนี่เลิกเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว โอ้ยย้อยย้อยย้อยโทรศัพท์ดูใหม่เอี่ยมอ่องเลยอะเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยมหัศจรรย์จริงๆเลยอะ มินนี่จ๋ามานี่สิจ๊ะนี่บ้านใหม่ของเธอนะ ชอบปะเออคือเออคงต้องทำความสะอาดสะอ้านซะหน่อยแล้วล่ะในเมื่อฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันก็คงจะต้องจัดการเองสิใช่ปะล่ะ โหนี่เธอเป็นคนทำเองเหรอเนี่ยขอบใจมากนะจ๊ะมินนี่ อ๋ออ๋อไอ้หนุ่มที่ฉันแอบปิ๊งนี่นะแงวแต่ว่าเขาไม่สนใจฉันเลยอะดิเธอจะต้องให้ฉันช่วยแล้วล่ะ <laughs> ขอโทษทีค่ะนั่นหมาของฉันเองค่ะฉันคือคิวบิดมีขนน่ะเธอจ๋ายินดีที่ได้ช่วยเธอนะเจ้าของขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์นะจ๊ะ <laughs> มินนี่มามามาเล่นกันไหมเอารับนะ ไม่เอาอ่ะฉันไม่มีอารมณ์อยากจะเล่นว่าไงนะไม่อยากจะเล่นเหรอแล้วใครจะไปเก็บลูกบอลล่ะนั่นฮะโอ้ยมาได้ยังไงกันเนี่ยมินนี่รับลูกบอลสิขี้เกียจตัวเป็นขนเลยนะแกเนี่ย โอ๊ยมินนี่ร้ายกาจจริงๆเลยนะเราเนี่ยฮะโอ้โหว้าวว้าวว้าวมามาจัดจานอย่างนั้นหรือโอ้ยน่าสนใจมาก มินนี่ว้าวขนของแกนี่สวยจังเลยเนาะฉันก็อยากจะมีเสื้อผ้าสีเดียวกันกับขนของเธอจัง <laughs> มินนี่ก็เกิดอะไรขึ้นหรอและแล้วเธออยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเจ้าตัวน้อย เฮ้ยเธอก็ปลอดภัยดีนี่นาว่าแต่เธอชอบเสื้อตัวใหม่ไหมล่ะเฮ้ยคริสตี้นี่นี่เสื้อใหม่ของฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยขอบใจมากนะจ๊ะมินนี่ มินนี่นี่เป็นฝีมือของเธอหรือเปล่าฮะโอ้ยสกปรกซกมกที่สุดเลยนี่มันคือตัวเรียกเงินนะจ๊ะเจ้าของอีม โอ้โอ้ยเดี๋ยวนี่มันเงินนี่นามาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเธอทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะเนี่ยมินนี่โอ้ยฉันชอบจัง อู้ยุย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 ในนี้มีกลิ่นเหมือนเงินเลยอะ ป้าป้าเราออกไปเดินเล่นกันดีกว่าเนอะเร็วเข้าสิเจ้ามินนี่อึซี่อึออกมา ฉันกำลังจะรวยแล้วก๊อกก๊อกธนาคารครับผมเอาเงินมากมายมหาศาลมาให้คุณครับโอ้ทองคำแท่งทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับเราจะเก็บเอาไว้ครับส่วนคุณก็รับความร่ำรวยไปเลยครับ ว้าวว้าวเจ๋งเป้งแผนการนี่แหละสุดยอดมากๆแล้วธนาคารครับผมเอาเงินมากมายมหาศาลมาให้กับคุณครับอีนี่มันอึหมานี่นะเอาไปไกลๆเลยนะแหละแล้วคุณจะไม่ให้เงินผมเลยเหรอครับไปพ้นเลยแล้วก็เอาสมบัติของคุณออกไปด้วยฮีเหม็นชะมัดเลยออกไป อีกไม่นานหรอกนะไอ้เจ้าหมาตัวนี้ก็จะเป็นของฉัน <laughs> เฮ้ยฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย ยายเด็กนั่นจะต้องเอาหมามาให้ฉันด้วยตัวของเธอเอง <laughs> เอ๊ะอะไรกันล่ะเนี่ยมินนี่เจ้าของตัวจริงของแกตามหาแกอยู่น่ะ ฉันจะต้องเอาแกไปคืนให้กับเขานะ ฮัลโหลค่ะดิฉันเจอหมาของคุณแล้วนะคะโอ้หมาสุดที่รักจ๊ะจ๋าเฮ้ยทำไมถึงได้มาเร็วจังเลยล่ะว้าวเงินรอฉันอยู่หลังประตูบานนี้ว้า เอ่อคุณมารับน้องหมาใช่ไหมคะโอ้ลูกพ่อพ่อคิดถึงลูกที่สุดเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะจ๊ะเจ้ามินนี่ เอาละใช้เวทมนต์ของนายซะ ทำความสะอาดสะอ้านบ้านหลังนี้ให้ฉันด้วยเจ้าจงแปลงร่างเป็นแม่บ้านเดี๋ยวแน่เร็วเข้าเซ เยี่ยมมากเยี่ยมมากทำความสะอาดสะอ้านตรงนี้นะ
Okay.
มาฉันนี่ฉลาดไม่มีใครเกินเลยจริงๆเว้ย อ้าวโอ้ยเจ็บหัวเด้ แล้วไอ้เจ้าแม่บ้านหายไปไหนกันล่ะเนี่ย นี่แกแกล้งฉันเหรอไอ้หมาบ้าเอ้ย อืมโอ้ยฉันหิวข้าวแล้วอ่ะ ทำอาหารอร่อยอร่อยให้ฉันกินหน่อยสิไอ้เจ้าหมาได้ครับเจ้านายจัดไปเลยครับ มันฝรั่งทอดกรอบเนี่ยนะขออะไรที่มันดีกว่านี้หน่อยสิ ขนมกรุบกรอบอีกแล้วเหรอเอาของที่มันดีๆอร่อยอร่อยเซ เค้กเนี่ยนะโอ้ยตายสิไอ้เจ้าหมา แกนี่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย ว้าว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 เบอร์เกอร์แม่มันจะต้องอย่างนี้เซ่ ขอบใจมากนะฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้แหละ เอาเอาเว้ยนี่มันอาหาร หมางั้นเหรอนี่แกเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย แกนั่นแหละกินเองไปเลย กินเข้าไปเดี๋ยวนี้แกจะได้ทำตัวดีขึ้นไง อ่ะอ่ะอ่ะกินเข้าไปเลย เอาโอ้ยหัวของฉัน โอ้ยสงสัยสมองของฉันจะกระทบกระเทือนแล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะอิหยังกันล่ะนั่นเงินเหรอหรือว่าจะเป็นเพชร ทอง อะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อกินเข้าไปเลยไอ้เจ้าน้องหมา นี่ฉันหางานใหม่ให้แกได้แล้วนะไอ้เจ้าหมา หมาตัวนี้ทำนายอนาคตได้ครับผม จ่ายเงินมาแล้วก็รับคำพยากรณ์ที่แม่นที่สุดไปได้เลยครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะคุณน่ารักน่าเอ็นดูชะมัดเลยนี่ค่ะเอาเงินไปเลยค่ะ น้อยแน่นี่มันอะไรกันคะเนี่ยนี่คุณใช้แรงงานสัตว์นี่นา ดูนั่นสิครับยูนิคอร์นขอเพ่นก่อนนะครับ โถมินิสานี่เขาทำร้ายเธอใช่ไหมป้าป้าเรากลับบ้านก็เถอะเนาะ ฉันไม่ชอบชุดนี้เลยจริงๆฉันไม่น่าซื้อมันมาเลยเจ้านายจ๊ะจ๋าฉันมีวิธีจัดการนะจ๊ะชุดนี้มันก็ไม่เหมาะกับฉันเหมือนกันฉันไม่มีอะไรจะให้ใส่แล้วเนี่ยได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจัดการให้จ้ะ นี่เจ้ามินี่นี่เธอก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยหรือยังไงฮะ ชุดสีเงินเธอนี่มหัศจรรย์จริงๆเลยมินนี่โอ้ยว้าวฉันชอบจัง เอ๊ะกลิ่นอะไรตุๆเนี่ยชุดนี้มีแต่กลิ่นตัวของเธอเต็มไปหมดเลยมินนี่ มินนี่จ๋าเธอไปเรียนกับฉันไหมรับรองว่าเธอจะต้องชอบแน่ๆ เอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องเรียนนะหมาของเธอจะต้องออกไปจากห้องเรียนของฉันเอาละจ้ามินนี่จ้าจ๋าแกรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนนะ นั่งลงจ้ะเดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึงโอ้ยอ่อยเข้าปากช้างแล้วจ้างานนี้มามามาหาฉันด่วนจีเลยนะไอ้เจ้าหมาเอ้าโอ้ยหัวฉันนะจ้าเอฉันกลับมาแล้วป้าป้าเรากลับบ้านกันเถอะเนอะ อืม ฉันจะเอาเล่มนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ทั้งหมดยี่สิบเหรียญค่ะ โอเคค่ะอ้อยกระเป๋าโล่งโจ้งเลยอะ มินนี่ช่วยฉันหน่อยจีได้ปะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะช่วยใช้เวทมนต์ของเธอหน่อยสิได้ไหมมินนี่โอ้ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะนี่ค่ะเงินค่ะไม่ต้องทอนหรอกนะคะทิปค่ะ ฉันจะลอบโจมตีเยนั่นกับเจ้าหมา เอาเอาเดี๋ยวนี่มันห้องน้ำผู้หญิงนี่นาแบบนี้ก็ต้องรอข้างนอกนะสิเรามาเลยมาเลยไอ้เจ้าหมาเข้ามาในกระสอบของฉันเลยเอ้าโอ้ยหัวคอย นี่อีกแล้วนะ อาจารย์ไม่เอาแล้วก็อย่าล้มลงมาสิ ว้ายคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะมามาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยคุณนะคะคุณเจ็บมากไหมคะเนี่ยเฮ้แต่ว่าน้องมินนี่ช่วยคุณได้นะคะโอ้ว้าวว้าวหายเจ็บสนิทเป็นปลิดทิ้งเลยครับขอบใจมากนะมินนี่มามาเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ <laughs> ก็อย่างนี้ละค่ะคนดีชนะใจคนอื่นได้เสมอนะคะ